คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผมมาครับวันนี้เรามากันในรอบเที่ยงนะครับสำหรับช่วง Lucky Time ครับในกลุ่มจะแจ้งเกมอะไรกันครับมาบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับในรอบเที่ยงนี้ครับพี่ดอนดึงดาวนะครับเป็นคนแจ้งมาครับผมก็ค่าย พี จี มีด้วยกันทั้งหมดสี่เกมนะครับ พี พี สองเกมแล้วก็โจ๊กเกอร์อีกสองเกมครับผม มาครับเดี๋ยวพาไปอัปเดตสมาชิกกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับตอนนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามกลุ่มแล้วนะครับสำหรับกลุ่ม Lucky Time นะครับแล้วก็กลุ่มน้องใหม่ของผมครับมีด้วยกันทั้งหมดสองกลุ่มเออดูครับสมาชิกรวมกันห้ากลุ่มนี้เพื่อนๆครับ แปดพัน กว่าคนเข้าไปแล้วโอ้โหดูครับเพิ่มขึ้นทุกๆวันจริงครับสำหรับกลุ่ม Lucky Time ของเราครับผมในกลุ่ม Lucky Time คืออะไรอ่าก็จะเป็นกลุ่มที่จะมีเพื่อนๆนะครับมาคอยแชร์เทคนิควิธีการเล่นเกมต่างๆค่ายต่างๆกันตลอดทั้งวันครับผมแล้วก็จะมีบอกนะครับถึงช่วงเวลานะครับว่าเวลาไหนครับที่เกมมันกำลังจ่ายเกมไหนเกมมันกำลังแจกอยู่แบบนี้นะครับอ่าถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆครับแต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะครับเออ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปคลิปนี้ครับผม มาครับสำหรับในรอบเที่ยงนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานนะ ไปแอบ collab กับพี่บังซีดมาเพื่อนๆครับโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวนะ มาวันนี้เดี๋ยวผมขอไปหาทุน คืนกันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปจัดกันในเกมกิเลนแล้วกันเพื่อนๆครับมาดูกันว่าในรอบเที่ยงสำหรับช่วง Lucky Time ในวันนี้ครับจะทำกำไรให้ผมได้ไหมนะครับผมโอเคก่อนจะไปรับชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ย้ำไว้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมกิเลนเลยครับ โอเคครับผมเราก็มาอยู่กันในหน้าเกมกิเลนนะครับเพื่อนๆครับกับรอบเที่ยงในช่วง Lucky Time เหมือนเดิมครับเพื่อนๆมาสำหรับในรอบนี้ครับพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับมาเดี๋ยวขอเอา ทุนคืนจากในรอบเมื่อวานหน่อยโอ้โห บาดเจ็บหนักครับเพื่อนๆครับกับพี่บังซีดนะไอ้ ซื้อเอาซื้อเอาปะโถ เออมาไม่เป็นไรครับมันผ่านไปแล้วครับมาเรามาดูในรอบนี้กันดีกว่า มาเดี๋ยวเรา ดูหน้าลายคร่าวๆก่อนนะครับ อืมมาอยู่นะ โอ้โหแล้วรู้สึกว่ามัน เอ่อ ไม่สั่นอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับไอ้เหี้ยมึงอัปเดตไปอัปเดตมาจนกูงงไปหมดแล้วเนี่ย เออ สั่นแบบนี้ยังไงเพื่อน scatter ครับมาไม่มา ปั๊บ เนี่ย เมื่อกี้สั่นใช่ไหมเพื่อนๆครับ สั่นในคำนวณ นี่คือผมแบบเดาทางไม่ถูกกันนะโอ้โห เรียบร้อยไหมครับโอ้โหมาไว มาไวครับเออ ยังไงเพื่อนรอบแรกครับสำหรับ การเข้าฟรีของเราครับที่สิบเอ็ดหมุนกับคูณสองนะครับผม เปิดมาโอเคครับเก็บคูณไปก่อนครับแรกๆนะ ได้คิวมาครับผมลูกเอว่าไงเพื่อน โอ้โหยังได้สิบครับผมยังไงเพื่อนต่อไหม เอ้ยเนี่ย ไม่ทันได้ไม่คำนวณครับโอ้โห งงสิผมทีนี้นะ เออ ตอนนี้คือเดาทางไม่ค่อยจะถูกนะครับเพื่อนๆครับ มาบวกมาอีกหนึ่งครับผม คูณเก้า ไปเพื่อนเอา ปะโถเอ้ยดูผิดครับผม มาบวกอีกหนึ่งครับ มาหน่อยมาหน่อยเก็บคูณหน่อยครับผมโอ้โห เริ่มจะเงียบครับโอเคได้เหรียญมาครับ ลูกสิบลูกเคว่าไงเพื่อน อือคูณสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ ไปต่อครับคูณสิบ เอ้ยไม่ใช่ลูกสิบ เออมาคูณสิบสามครับอีกห้าหมุนครับผม โอ้โหของฟรีมันก็ฟรีเกินเพื่อน มาหน่อย โอเคมาครับลูกเค ขอสิบช่องสาม โอ้โห เบาจัดครับผมโอ้โหนี่เบ็ดสิบบาทนะเพื่อนครับ เออมา หนึ่งหนึ่งร้อยครับมาขอเหรียญช่องหนึ่งเออ มาหน่อยสิเพื่อน งามๆมาครับผมลูกเคโอ้โหต้องให้ด่าครับ ต้องให้ด่าครับ โอ้โห ไม่สี่ร้อยสามสิบห้าบาทครับมาหมุนสุดท้ายครับคูณยี่สิบเอ็ดครับผม งามๆหรือเปล่า โอ้โหไม่มาไม่งามเท่าไหร่ครับผม โอเคไม่เป็นไรครับของฟรีครับได้มาก่อนครับเจ็ดร้อยบาทถือว่าเปิดเลิกมาได้ค่อนข้างจะ แจ่มแมวอยู่นะ <laughs> เออ มายังตามทุนอยู่อีกเยอะครับเมื่อวานเสียไป ห้าพัน นะครับ มารอบนี้ครับ เมื่อกี้ฟรีแล้วนะ มาคราวนี้เราซื้อกันบ้างครับเพื่อนๆครับ โอ้โหเยอะชิบหายแล้วครับเพื่อนๆหกหมุนคูณสี่ คูณเยอะจริงแต่ตัวหมุนน้อยจัดๆครับผม โอเคมาแต่ถ้าไหลๆก็ได้อยู่ครับผม เอ้ยมา ได้บวกมาอีกหนึ่งครับ มาเออหูยมาครับเหรียญดอกนี้สี่ร้อยสามสิบสองบาทครับตั้งมาได้คิวต่อเนื่องครับผม มาไหมลูกเคช่องสองเพื่อน วายตั้งโอ้โหตามคำขอมาอีกยังไง เออ เชื่อมไม่เชื่อมครับวายแถวสองโอ้โห ไม่เชื่อมครับ หกร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเอาอยู่เพื่อนๆครับ ตัวหมุนน้อยไม่เป็นไรครับ ถ้าไหลๆก็โอเคนะ เออยังไหลอยู่เพื่อน มาคิวตั้งโอ้โหเฮ้ย ยังไง อีกสองหมุนครับ โอ้โหหมุนสุดท้ายเพื่อน ได้มา ปั๊บเข้าให้อีกห้าร้อยยี่สิบสองบาทครับตั้งมาโอ้โห ไม่แถมให้กูเลย โอเคถือว่าไม่น่าเกลียดครับได้เยอะกว่าของฟรีนิดหน่อย <laughs> นะ เออ มาไปกันต่อครับ เออ เฮ้ยถือว่าไหลโอเคอยู่นะเพื่อนครับแล้วคือแบบ พอมันไม่สั่นนี่คือแบบมันลื่นปื๊ดเลยนะ <laughs> ดูครับคือลงแบบปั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 บเลยนะ โอ้โหมาอยู่ว่ะ อือหือดูครับ โอ้โห มาเดี๋ยวด้านในผมขอแบบนี้นะ ด้านในขอแบบไหลๆแบบนี้นะ โอเคครับได้อยู่ครับรอบนี้ แปดหมุนคูณสามครับผม มาสำหรับ รอบเที่ยง ในเช้าวันหยุดนะ ต้องรีบเล่นครับ คือถ้าคนมันเล่นกันเยอะๆนี่แม่ง เหมือนมันจะแย่งกันนะ โอกาสแตกมันจะน้อยครับเพื่อนๆครับ โอเคมา วายแถวสามเชื่อมไหมครับได้อยู่ครับถุงเออโอ้โหดอกนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผม โอ้โหนึกว่าต่อ เออโอ้โหคูณสิบสามเพื่อนครับเมื่อกี้แต่ค่อนข้างจะเยอะไง เลยได้มา พันสามร้อย เลยครับผม มาอีกสี่หมุนครับ มารวบไปเอออีกสองร้อยหกสิบบาทครับ ยังไงเพื่อนได้อยู่ โอ้โหขอขอถังได้ไหมถังไฟ อือถังไฟมา โอ้โหมันเป็นไฟหรือถังเหี้ยอะไรวะเนี่ย สัตว์ ดูไม่ออกครับ มันเป็นหม้อต้มหรือหรือถังไฟวะคุณดูยังไงเป็นถังไฟวะเนี่ย โอเคข้ามไปครับผม คิดว่าคิดว่าไม่ได้ยินนะ มาอีกห้าร้อยยี่สิบแปดบาทครับมาอีกสามหมุนครับผม โอ้โหไม้นี้เอาเรื่องว่ะลูกสิบมาต่อครับผมไปสามร้อย เอโอ้โหยังได้อยู่เอมา เอ้ย คูณสามสิบเอ็ดไปแล้วครับเพื่อนๆครับอีกสองหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย โอ้โหเพื่อนเอ้ย สามพันห้าสิบบาทครับ ได้อยู่นะ ถือว่าไปในทิศทางที่ดีครับ เดี๋ยวยังตามทุนอยู่อีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอ้โหเริ่มเงียบครับ เริ่มเงียบครับเริ่มเงียบครับ ชักไม่ใช่แล้วครับ โอ้โหคอมโบหายไปเลยครับ พอกูชมหน่อย มา อีกหนึ่งรอบครับ ตามทุนอีกประมาณ สองพัน นะครับเพื่อนๆครับ มารอบนี้ครับสิบสองหมุนคูณสองครับผม เปิดมาสวยงามครับผมไปลูกนี้ยังไงโอ้โห เอาหน่อยโว้ยเพื่อน โอ้โหชิบหายแล้วครับ ว่าวไปสองยังไงเพื่อนโอเคมาลูกสิบขอกรอบทองงามๆเพื่อนครับกรอบทองงามๆมาแจ๋วเพื่อนครับไปแล้วครับผมยังไงเพื่อนวายตั้ง ได้เอต่อเนื่องเพื่อนไป อย่าหยุด โอ้โห คูณเก้าครับ คือมันไม่สั่นแล้วคือผมกะจังหวะไม่ค่อยจะถูกนะเพื่อนๆครับ เออ คือบางทีมันผมไปชินเมื่อก่อนไงพอมันสั่นเอ้ยพอมันไม่สั่นแล้วนึกว่ามันคำนวณไง เออ นี่พอมันไม่สั่นก็เลยแบบ มีแบบชะงักไปหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคยังไหลอยู่เพื่อน อือ มาเก้าร้อยสิบเอ็ดบาทครับอีกหกหมุนครับผม ได้อยู่ครับถุงมา เก็บคูณไว้ โอ้โหเหี้ยเอ้ย อีกห้าหมุนครับ อืมสามหมุน ได้มาลูกเจครับผม โอ้โห คูณยี่สิบเอ็ดครับผม มาขออีกหน่อยเพื่อนมากรอบท้องงามๆ ปั๊บอืม ยังไงล่ะเพื่อน หมุนสุดท้ายครับ โอ้โห แม่งได้มาร้อยเดียวใช่ไหมครับ มาเดี๋ยวขออีกรอบครับ ปึ๊บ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 ขอคูณหน่อย โอเค ได้อยู่ครับรอบนี้ เก้าหมุนคูณสามครับผม โอ้โห แม่ง เปิดมาสองไม้เงียบกริบครับ โอเค เพิ่งจะมา เคตั้งมาของามๆ โอ้โห ดูดิ ว่าเริ่มดูดคืนแล้วเพื่อนๆครับ เออ โอ้โห แม่งได้ฟรีมา แต่ไม่คำนวณ คือยังไงเนี่ย เฮ้ย เออ มา อีกห้าหมุนครับ วายตั้งมาเชื่อมครับ เชื่อมไหม ขอมา โอ้โห อีกสี่หมุนครับผม โอ้โห เจ็บแน่เลยเพื่อนๆครับ ไม้นี้ โอ้โห ยี่สิบเจ็ดบาทเพื่อนครับ แซด อืม มา โอ้โห เมื่อกี้ จากบวกบวกแม่งมาติดลบอีกแล้วครับ โอเคมาครับ ขอคูณก่อนเพื่อน ไม่ต้องจ่ายเยอะก็ได้นะ ขอตัวคูณก่อนครับ เออมา ขอเพิ่มตัวคูณก่อน เราไปเน้นไม้หลังๆครับเพื่อนๆครับ มาลูก เอ สี่ร้อยเพื่อนครับ ไม่หกร้อยสี่สิบห้าบาทครับผม ห้าหมุนสุดท้าย สี่หมุนสุดท้าย มา เออ ได้ผักได้กบ ดอกนี้เจ็ดร้อย โอ้โห แม่งเฮียนี่ ตัววันนี้แพงจัดครับกบนะ ไม่ค่อยจะเห็นครับ มาต่อเนื่อง เออ คูณเริ่มมา เริ่มไหลครับ สวยเพื่อน เอตั้งแบบนี้ เคมาแน่นอนครับ ไป โอ้โห เบาจัด โอ้โห ตั้งใกล้เก้าร้อย นี่ขนาดไม่กี่ตัวครับ อืม มา เน้นๆไปเพื่อน โอ้โห เนี่ยพอตัวคูณมันเยอะเพื่อนๆครับ เมื่อกี้แค่สี่ห้าตัวแม่งเก้าร้อยครับผม โอ้โห มาอีกสองหมุนครับ วายตั้งดอกนี้ดูปั๊บ โอ้โห หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่บาทครับ เออ ไปเพื่อน อือหือ คูณสามสิบเจ็ดไปแล้วครับผม มาหมุนสุดท้ายเพื่อนครับ หมุนสุดท้ายครับผม ปึ๊บ โอเค สี่พันเจ็ดร้อย ครับ โอเค ได้ทุนคืนมาสักทีครับเพื่อนๆครับ มาตอนนี้เรายังเหลือ ทุนของวันนี้นะ อันนี้จากไอ้รอบเมื่อวานเราได้มาเรียบร้อยนะครับ ห้าพัน บาทครับ โอ้ยจริงๆเราหยุดก็ได้นะเนี่ย โอ้โหดู แต่ลายมันยังคำนวณครับเพื่อนๆครับ มาเดี๋ยวกดให้เหลือสัก ห้าพัน ถ้วนๆแล้วกันเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขออีก หนึ่งไม้แล้วกัน นะ โอ้โหแม่ง กูจะกดให้เหลือ ห้าพัน มึงก็คำนวณอีกแล้วครับ โอ้โห เออเอา มา อื้อหือดู มา ขออีกหนึ่งรอบครับเพื่อนๆครับ รอบนี้เบ็ด สามสิบ บาทครับ เก้าหมุนคูณสอง โอเคได้อยู่ครับผม มา เก็บคูณไปก่อนเพื่อน เออ สิบช่องหนึ่ง อื้อหือ ได้ได้อยู่ โอ้โห เฮ้ย กูไปดูสิบ แม่งได้ A ครับผม มาคูณเจ็ดครับ ลูก J มาสวยครับผม มา คูณเก้าอีกหกหมุนครับ มา ลูกสิบครับ เคมา เออ มาเพื่อน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ไป โอ้โห ได้อยู่ครับผม มา อีกหนึ่งหมุนครับ คูณสิบสาม ไปครับ ลูกสิบ งามๆหน่อย โอ้โห เหี้ย เสียดายถุงครับ โอเค ได้บวกมาอีกสองครับ มาตอนนี้อยู่ที่คูณสิบห้านะครับเพื่อนๆครับ โอ้โหได้ฟรีมาสองไอ้สัตว์ มันก็ว่าวไปสองเลยครับ <laughs> โอเคได้ถุงมาอีกหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ยังไง อีกสามหมุนนะครับเพื่อนๆครับอยู่ที่คูณสิบเจ็ด โอ้โหตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะ โอ้โหอย่างเงียบสิเพื่อน โอ้โห โดนครับเพื่อนๆครับ โอ้โห ข้องใจแล้วผม แม่งกะว่า กำไรแล้วจะหยุดนะ มา ขออีกทีครับ ข้องใจครับข้องใจ โอ้โหรอบนี้ แม่เวลาคูณเยอะๆนี่แม่งไม่ค่อยจะจ่ายเพื่อนครับ มาเก้าหมุนคูณสี่เพื่อนครับ โอ้โหแล้วสองไม้แรกว่าวไปอีกแล้วครับ เออมาหน่อยเพื่อน โอ้โหยับเลยครับแบบนี้ โอเคมาเคตั้งมาครับ สวยเพื่อนเก็บคูณไปก่อนครับโอเคได้สิบดอกนี้ยังไงเพื่อน โอ้โหวายเพื่อนครับดอกนี้ฟลับ ปึ๊บโอ้โหเฮีย สามหมื่นหกแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยคำนวณอะไรวะเมื่อกี้ โอ้โหดูไม่ทัน ไอ้เหี้ย โอ้โหต้องไปย้อนดูไหมครับ โอ้โหเมื่อกี้คูณเก้า สามหมื่นหกใช่ไหมครับ โอ้โหจบไปเท่าไหร่ครับ อืม ช็อกครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยสามหมื่นหก โอ้โหดูเพื่อนๆ เกือบสี่หมื่นครับ พอครับเพื่อนครับโอ้โห ที่ที่เงียบนี่คือตกใจนะครับไอ้เหี้ยเมื่อกี้กะว่ารวบดอกนั้นคือกะว่าแบบสี่ห้าพันนะ ไอ้เหี้ยมาอยู่ๆปึ๊บเดียวสามหมื่นเพื่อนครับโอ้โห โอเค ลัคกี้ไทม์ในรอบเที่ยงวันนี้ครับไอ้เหี้ยเอาเรื่องอีกแล้วครับผม กับเกมกิเลนนะโอ้โหสุดจัดครับผม โอเคพอแยกย้ายครับเพื่อนครับ นะ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็สำหรับในคลิปหน้าครับจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยแล้วกันครับ สำหรับในคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับโอ้โหยังช็อกไม่หายครับเพื่อนๆครับ โอเคบ๊ายบายครับผม